อันนี้เป็นสวนไม้ประดับ ใช่ไหมคุณพ่อเป็นไม้ประดับเนาะ เขาเรียกไม้ประดับ นะฮะ เป็นสวนไม้ประดับนะครับ ถ้าใครสนใจอันไหน นะครับ อันนี้พี่โอมถ่ายให้ดู นะฮะ ก็ นะฮะ อยากได้อันไหนต้นไหนอะไรยังไงก็ ติดต่อได้นะครับ